สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนเพจคนรักช้างธรรมชาติเขาใหญ่ด้วยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ กันเต็มๆแบบ stream ครับกับพี่พายหลงเว้านะครับศิษย์น้องของพี่พายงาทอง หลังจากกลับมาจากเขื่อนขุนด่านนะครับ เดินมาตัวเดียวนะครับ ผู้เดียวหนุ่มอาหลง
พี่พายหลงเว้าศิษย์น้องพี่พายงาทองโดยแท้หายไปอยู่เขื่อนขุนด่านด้วยกันที่ไหนได้ไปแอบฝึกวิชายุทธกันมานี่เอง กลับมารอบนี้พายหลงคิดจะล้มต้นไม้ที่โป่งออแมวหนึ่งต้นที่เหลือเหมือนพี่พายงาทอง
และยังมีช็อตเหมือนพี่พายเดียวหลับด้วยนะครับ กินไปไขว้ขาหลังไปนะครับ ถ้าพอยขาหลังนะครับ น่ารักมากๆพี่พายหลง ก่อนหน้านั้นนะครับ ฝนตกนะครับอยู่บนผานะครับ ตรงข้ามกับโป่งออแมว พี่พายหลงยังเป็นสีช้างแท้ๆอยู่นะครับ สีช้างหลังจากโดนน้ำฝนชะละล้างนะครับ กลับมาครั้งนี้นะครับ รอบนี้นะครับผ่านไปแค่หนึ่งวันนะครับ พี่พายหลงมาสีละมุนนะครับปะแป้งมาหล่อเหลาเอาการทีเดียวนะครับ ทีนี้หน้าละมุนทำไมทีเดียวนะครับ หลังจากเป็นสีช้างแท้ๆโดนน้ำฝนชะล้างก่อนหน้านี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ